สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบุ๋ม ปนัดดาแสดงจุดยืนชัดเจนลั่นถ้าใครต้องการความช่วยเหลือให้ติดต่อมาหลังไมค์ จากเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ากระชับพื้นที่และสลายการชุมนุมของกลุ่มคณะราษฎรที่บริเวณแยกปทุมวันเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาจนทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากโดยครั้งนี้มีศิลปินดาราออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากมายโดยล่าสุดบุ๋ม ปนัดดาดาราพิธีกรชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าเห็นภาพเหตุการณ์สลายการชุมนุมเมื่อคืนแล้วอยากร้องไห้นอนไม่หลับเลยค่ะการเป็นนักข่าวกู้ภัยและทำงานเพื่อสังคมที่ต้องมีความเป็นกลางในการแสดงจุดยืนบุ๋มบอกเลยว่าลำบากใจมากๆจะพูดอะไรก็กลัวกระทบใจอีกฝ่ายยังไงบุ๋มขอให้สถานการณ์คลี่คลายไวๆอยากจะบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ว่านักการเมืองจะเป็นใครบุ๋มยืนอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอถ้าใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เมื่อวานต้องการความช่วยเหลือติดต่อมาหลังไมค์ได้เสมอนะคะจากเหตุการณ์การชุมนุมในครั้งนี้มีเหล่าดาราคนดังต่างร่วมแสดงความคิดเห็นมากมายท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ